สวัสดีครับ ผม Tanai IT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ดีใจด้วยวันนี้โอนแล้วทุกมาตรการ รับถ้วนหน้า สี่สิบสี่ ล้านคน บัตรคนจนเปราะบางคนละครึ่ง ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะครับ วันนี้ผมมีข่าวดีนะครับ รัฐบาลนะครับ โดยลุงตู่หรือโดยลุงป้อมก็แล้วแต่นะครับ ได้ทำการโอนเงินให้กับประชาชนคนไทยทั่วประเทศนะครับ สี่สิบสี่ ล้านคน พร้อมหน้าพร้อมตาในวันนี้วันเดียวเลยนะครับ โดยเงินที่เข้ามานะครับ จะมีจำนวน เก้า สิทธิ์นะครับ สิทธิ์ไหนได้เท่าไหร่ มาทางไหนมาอย่างไรนะครับแล้วก็เงื่อนไขของการใช้สิทธิ์ในแต่ละสิทธิ์ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปรับชมรายละเอียดแต่ละสิทธิ์กันเลยนะครับ ผมจะอธิบายแบบว่าละเอียดทุกมาตรการนะครับ ทั้ง เก้า สิทธิ์เลย รายการแรกนะครับ เป็นค่าโดยสารรถสาธารณะ ห้าร้อย บาท กดเป็นเงินสดไม่ได้ แล้วก็สะสมไม่ได้ ค่าโดยสารรถประจำทางขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ หรือรถเมล์ขสมก และรถไฟฟ้า ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ซึ่งได้รับเฉพาะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนในกรุงเทพและ หก จังหวัดปริมณฑล ได้แก่ นนทบุรี ปทุมธานี อยุธยา สมุทรปราการ สมุทรสาคร และนครปฐม นี่นะครับ เป็นสิทธิ์ที่ใช้ได้เฉพาะกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ รัฐบาลบอกว่าบัตรคนจนในรอบต่อไปนี้จะไม่มีการแบ่งชนชั้นวรรณะแบบนี้แล้วนะครับ เรียกว่าถ้าคนกรุงเทพได้ คนต่างจังหวัดก็ต้องได้นะครับ สำหรับสิทธิ์ในครั้งใหม่นี้นะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าสิทธิ์ที่รัฐบาลพูดถึงนี้จะเพิ่มอะไรขึ้นมานะครับ แล้วก็ค่าโดยสารบขสหรือรถทัวร์บขสห้าร้อยบาทต่อคนต่อเดือน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคน และใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนด โดยนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรประชาชนไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วโดยสารบขส แล้วก็ยังมีค่ารถไฟ ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคนจะใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ไม่เกินวงเงินที่กำหนด โดยสามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรประชาชนไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วโดยสารรถไฟ สิทธิ์ที่สี่นะครับ ก็เป็นค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สองร้อย แล้วก็ สามร้อย บาท กดเป็นเงินสดไม่ได้และสะสมไม่ได้ วงเงินชำระค่าสินค้าอุปโภคบริโภค เพื่อใช้ซื้อของใช้จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิต สินค้าเพื่อการศึกษา และวัสดุการเกษตร ซึ่งจะต้องใช้กับร้านค้าธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าอื่นๆ ที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคน แล้วก็จะใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนด โดยผู้ถือบัตรที่มีรายได้น้อยกว่า สามหมื่น บาทต่อปี จะได้รับวงเงินช่วยเหลือ สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ผู้ถือบัตรที่มีรายได้ตั้งแต่ สามหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อปีจะได้รับวงเงินช่วยเหลือ สองร้อย บาทต่อคนต่อเดือน สิทธิที่ห้านะครับก็ยังเป็นบัตรคนจนอยู่นั่นเองนะครับเป็นส่วนลดค่าซื้อก๊าซ แอล พี จี ห้าสิบห้า บาทต่อคนต่อสามเดือนเพิ่มเป็น หนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อสามเดือนกดเป็นเงินสดไม่ได้และสะสมไม่ได้โดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคนและสามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรไปซื้อก๊าซกับร้านค้าที่ร่วมรายการกับกระทรวงพลังงานไม่จำกัดจำนวนครั้งภายในระยะเวลาสามเดือนแต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดโดยวงเงินนี้ล่าสุดรัฐบาลได้อนุมัติให้ขยายระยะเวลาช่วยเหลือออกไปอีกจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจะว่าไปแล้วมาตรการนี้รัฐบาลยังไม่ได้อนุมัติอย่างเป็นทางการนะครับท่านนายกก็ดันโดนพักงานไปซะก่อนมาถึงสิทธิที่หกของวันที่หนึ่งนะครับส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แอล พี จี จากปตท.จำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทต่อคนต่อเดือนกดเป็นเงินสดไม่ได้และสะสมไม่ได้สิทธินี้เฉพาะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มร้านค้าหาบเร่แผงลอยอาหารโดยวงเงินนี้รัฐบาลได้อนุมัติให้ใช้ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนจนถึงสามสิบกันยายนหกห้าสิทธินี้ก็เดือนสุดท้ายเหมือนกันนะครับถ้ารัฐบาลไม่ขยายเดือนกันยานี้ก็จะได้รับเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับสิทธิที่เจ็ดนะครับก็เป็นโครงการคนละครึ่งเฟสห้าจำนวนแปดร้อยบาทกดเป็นเงินสดไม่ได้แต่วงเงินนี้นะครับสามารถสะสมได้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมหกห้าผู้ที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสห้านี้ก็คือผู้ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสสี่หรือรายเดิมนั่นเองนะครับมีจำนวนทั้งสิ้นยี่สิบเก้าล้านคนแล้วก็สำหรับผู้สมัครใหม่ในเฟสห้านะครับซึ่งมีอยู่แค่ สามแสน กว่ารายนะครับเพราะฉะนั้นรายใหม่นี้น้อยมากนะครับจะได้รับสิทธิ์ภาครัฐร่วมจ่ายร้อยละห้าสิบสำหรับค่าอาหารเครื่องดื่มสินค้าทั่วไปและค่าบริการนวดสปาทำผมทำเล็บค่าเดินทางโดยบริการขนส่งสาธารณะหรือขนส่งมวลชนสาธารณะยกเว้นสลากกินแบ่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยาสูบทั้งนี้ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อวันโดยจะได้รับเงินแปดร้อยบาทต่อคนสามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามาตรการนี้เพิ่งจะมาในเดือนกันยาเป็นวันแรกนะครับสิทธิที่แปดสิทธินี้เป็นสิทธิที่มาใหม่นะครับเพิ่งจะมาในเดือนกันยาเป็นเดือนแรกนะครับก็คือโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่ห้าจำนวนสองร้อยบาทกดเป็นเงินสดไม่ได้และสะสมไม่ได้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธินี้ทุกคนโดยจะได้รับเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าจากร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นและค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการจากร้านค้าหรือผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่ห้าตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดยจะโอนให้เดือนละสองร้อยบาทต่อคนอีกสิทธิ์หนึ่งนะครับก็มาใหม่สำหรับเดือนกันยาเช่นกันนะครับเป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษหรือกลุ่มเปราะบางระยะที่สามจำนวนสองร้อยบาทกดเป็นเงินสดไม่ได้และสะสมไม่ได้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์นี้ก็คือผู้ที่ได้รับสิทธิ์เราชนะกลุ่มสี่กลุ่มที่ใช้สิทธิ์ด้วยบัตรประจำตัวประชาชนได้แก่ผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ตผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนทำให้ไม่สามารถใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ผู้ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ทุพพลภาพ ผู้ป่วยติดเตียง ที่ไม่สามารถเดินทางไปลงทะเบียน หรือเดินทางไปใช้จ่ายวงเงินที่ได้รับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เป็นต้น โดยจะได้รับเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าจากร้านธงฟ้าราคาประหยัด พัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น และค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการจากร้านค้า หรือผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส ห้า ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะโอนให้เดือนละ สองร้อย บาทต่อคน นี่คือสิทธิ์ที่ เก้า แล้วนะครับ เฉพาะวันที่ หนึ่ง วันเดียวก็ได้รับกันไป เก้า สิทธิ์เลยนะครับ ก็รับเงินกันไป สี่สิบห้า ล้านคนนะครับ เรียกว่าคนไทยแทบทั้งประเทศเลยนะครับ วันนี้ ข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับ วันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ